ช่วงนี้ก็อีกไม่กี่วัน ก็จะถึง งานกฐินของวัดเรา จึงจะได้พูดเรื่องกฐินบ้าง บางทีอาจจะเกี่ยวกับวินัยของสงฆ์ด้วย สังฆกรรมด้วยอะไรด้วย คิดว่าดีนะให้โยมรับทราบไว้จะได้ ทำกฐินให้ถูกต้อง แล้วก็จะช่วยกันรักษาประเพณีถูกต้องไว้ วันนี้จะพูดเรื่อง กฐิน ไม่เป็นอันกราน กับกฐินเป็นอันกราน กฐินไม่เป็นอันกรานนี่ คือกรานไปก็เหมือนกับไม่ได้กราน คือมันเสียหาย เสียหายคือไม่เป็นกฐินเองกฐินไม่เป็นกฐิน ก็เหมือนกับไม่ได้ทำเป็นโมฆะ ซึ่งกฐินไม่เป็นอันกรานนี่ พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้24อย่างเลยนะ ไม่ใช่น้อยเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำกฐินเรารู้ไว้ก็ดีเหมือนกัน กฐินไม่เป็นอันกรานนะเราก็ได้ระวัง มันมีทั้งส่วน ของพระ ส่วนมากเป็นส่วนของพระนะมากโยมก็เป็นส่วนประกอบ ส่วนมากจะเสียที่พระ กฐินไม่เป็นอันกรานกรานแล้วก็ไม่เป็นอันกรานคือไม่เป็นกฐินใช้ไม่ได้เป็นโมฆะ พระเจ้าบัญญัติไว้หนึ่ง กฐินไม่เป็นอันกราน ด้วยการเพียง มีรอยขีด เข้าใจไหม กฐินไม่เป็นอันกรานด้วยการเพียงมีรอยขีด หมายถึงว่าเมื่อเราผ้ากฐินของโยมมาแล้ว เอาดินสอมาขีดเอาเล็บไปขีดจะตัด เป็นผ้ากฐินอย่างนั้นอย่างนี้ แค่ขีดเป็นรอยแล้วก็ไปกลางกฐินเนี่ยก็ใช้ไม่ได้มันยังไม่สำเร็จเป็นผ้า สองกฐินไม่เป็นอันกราน ด้วยการเพียงซักผ้า เอาผ้ากฐินมาไปซักแล้วก็เอาไปกรานเลยก็ใช้ไม่ได้ สามกฐินไม่เป็นอันกรานด้วยการเพียงกะผ้า อย่างเช่นกะผ้าว่า จะเอายาวเท่านี้กว้างเท่านี้ตัดตรงนี้เป็นอนุวาตนี่กะแล้วก็ กะแล้วก็ไปกลางกฐินก็ใช้ไม่ได้ สี่กฐินไม่เป็นอันกราน ด้วยการเพียงตัดผ้า ตัดผ้าเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วก็ ยังไม่ กินทุอธิษฐานเลยไปกลางกฐินก็ใช้ไม่ได้ 5กฐินไม่เป็นอันกราน เพียงแค่เนาผ้า เนาผ้ารู้เนาะ6กฐินไม่เป็นอันกรานด้วยอาการเพียงเย็บผ้า เอาผ้ามาเย็บแล้วก็ไปกรานเลยก็ไม่ได้มันยังไม่เสร็จ7กฐินไม่เป็นอันกรานด้วยการเพียงทำลูกดุม8กฐินไม่เป็นอันกรานด้วยการเพียงแค่ทำรังดุม รู้จักไหมลูกดุมรังดุม นั่นแหละ มันจะเป็น ทำแค่ลูกดุมรังดุมเราไปการก็ไม่ได้นะ ไม่สำเร็จประโยชน์ ไม่เป็นกฐิน9กฐินไม่เป็นอันกราน ด้วยการเพียงติดผ้าอนุวาต จีวรพระจะมีด้าน ขอบมันนะก็เรียกอนุวาต เห็นไหมหนาๆนะจะมีอยู่ <laughs> นั่นแหละไปติดผ้าอนุวาตเสร็จเราจะไปกรานกฐินก็ใช้ไม่ได้10กฐินไม่เป็นอันกรานด้วยการเพียง ติดผ้าอนุวาตด้านหน้า11กฐินไม่เป็นอันกรานด้วยการเพียง ดามผ้า เอาผ้าไปดามนี่ก็จึงแล้วก็ไปกรานเลยก็ใช้ไม่ได้12กฐินไม่เป็นอันกรานด้วยการเพียง ย้อมผ้าเป็นสีหม่น อันนี้ก็สำคัญนะเนี่ย กฐินไม่เป็นอันกรานด้วยการเพียงย้อมผ้าเป็นสีหม่น ตัดผ้าเรียบร้อยเลยไปย้อมเวลาไปย้อมย้อมไม่ดี ย้อมเพียงรอบแรกมันสีออกมันจะออกมันจะยังไม่เป็นสีกรักไงมันจะออกเป็นเพียงสีงาช้าง อาจจะมีสีขาวเจือๆย้อมไม่ดีก็กลางกฐินไม่ขึ้นนะ มันทำยากนะกฐินนะ13กฐินไม่เป็นอันกราน ด้วยผ้าที่ทำนิมิตได้มา อันนี้ก็สำคัญ กฐินไม่เป็นอันกรานด้วยผ้าที่ทำนิมิตได้มา ทำนิมิตแล้วได้ผ้ามาเป็นกฐินนี่ กรานไม่ขึ้นกฐินเสีย อย่างเช่นพูดว่าผ้าผืนนี้ สมควรเป็นกฐิน เราโยมก็มาถวายอันนี้เราทำนิมิต เป็นในๆแล้ว หรือว่าผ้าผืนนี้ฉันจะทำเป็นกฐินอย่างเงี้ย แล้วก็มีคนมาถวาย หรือจะบอกว่า ผ้า ที่วางอยู่นั้น น่าจะทำเป็นกฐินดีเนาะ ถ้าว่าเราได้ผ้าผืนนี้น่าจะดีอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นกฐิน หรือทำนิมิตขยิบตายกมือทำเครื่องหมายต่างๆให้เขารู้ว่า ให้เอาผ้านั้นมาถวายตัวเองอ่ะ พูดทำเป็นนิมิต ให้เขารู้จัก แล้วเขาก็นำมาถวายแล้วมากางกฐินอันนั้นไม่เป็นกฐิน 13กฐินไม่เป็นอันกราน ด้วยผ้าที่ทำนิมิตได้มา14กฐินไม่เป็นอันกรานด้วยผ้าที่พูดเลียบเคียงได้มา พูดเลียบเคียงได้มาหมายถึงว่าพูดเลียบเคียงเอารู้จักไหม อย่างเช่น วัดนี้ก็ไม่มีกฐินนะโยมนะอย่างเงี้ย กฐินมีในสงฆ์มาก ก็จะมีใครมาจอง พวกโยมก็มีฐานะฐานอะไรไม่คิดจะทำกฐินกันบ้างหรืออย่างเงี้ย พูดอะไรพูดมา อานิสงส์เยอะนะอย่างเงี้ย ถ้าโยมมีศรัทธาก็ทางวัดก็ไม่ปฏิเสธนะก็รอญาติโยมอยู่ในพูดเลียบเคียงก็มาถวายไม่เป็นกฐินนะ พูดเลียบเคียงเคียง หรือ ธรรมการอย่างใดอย่างหนึ่ง ปะเลาะอย่างนี้นะ ไม่ได้แม้แต่ขอแม่ก็ไม่ได้ในกฐินเนี่ย พูดเลียบเคียงเนี่ยไม่ได้ ขนาดพูดเลียบเคียงว่า วัดนี้ไม่มีกฐินนะโยมนะ ยังไงเนาะจะมีกฐินนะวัดก็จนจน พวกโยมก็ฐานะดีจังแล้วไม่คิดจะทำกันบ้างเลยเลยอย่างนี้นะไม่ได้ขอตรงๆนะเลียบเคียงไง แล้วเขาก็เห็นใจก็มาถวายอย่างเงี้ย ขนาดพูดเลียบเคียงยังไม่เป็นกฐินเนาะ ขอตรงๆเนี่ยไม่เป็นเลย อย่างเช่นขอโยมมาทอดกฐินหน่อยหลวงพ่อมีกฐินนี่ก็ใช้ไม่ได้ ขอตรงๆเอ่ยปากขอด้วยวาจา หรือขอทางกายก็มี หรือขอด้วยอักษรพิมพ์บอกเขียนบอก อย่างเช่น ไปโพสต์ทางไลน์ เรียนเชิญให้มาทอดกฐินอย่างเงี้ย หรือโพสต์เฟซบุ๊ก ถ้าพระทำเองใช้ไม่ได้นะโยมทำไม่เป็นไร พระจะไปโพสต์เฟซบุ๊กว่า เรียนเชิญเจริญพร ร่วมทอดกฐินวันที่เท่านั้นเท่านี้ให้มาจองกฐิน กองแล้วเท่านั้นกองแล้วเท่านี้เพื่อเงินมาสร้างนู่นสร้างนี้นี่แหละบอกตรงๆเลย ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือไม่เป็นกฐินหรอก วัดนั้นไม่เป็นกฐิน โยมก็จะได้เพียงแค่ให้ทานธรรมดา งั้นถ้าเราต้องการกฐินบริสุทธิ์แล้วก็ดู ว่า พระท่าน ได้โพสต์เฟซบุ๊กประกาศไหมหรือขึ้นป้ายประกาศหน้าปากซอยตามถนนไหม ได้ไลน์บอกไหม หรือได้พิมพ์ซองแจกไหมได้พิมพ์ซองแจกมัน1,000,000%เลยนะ ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินกองแล้วเท่านั้นเท่านี้แล้วก็พระเป็นคน <laughs> พิมพ์เองยื่นเองเนี่ยเสียหมด อันนี้พูดไว้ให้เรา ได้เข้าใจวินัยเฉยๆแต่บางทีพระท่านอาจจะไม่รู้บางองค์นะบางองค์ท่านก็รู้ บางทีพระบทใหม่มาเห็นครูบาอาจารย์ท่านทำหลวงพ่อหลวงตาว่าทำก็ทำกันไปโพสต์กันไป ก็เลยคิดว่ามันไม่ผิด ที่จริงมันผิดนะ อันผิดมันไม่เป็นกฐิน ทำลาย พุทธบัญญัติด้วย พูดเรียบเคียงมาเนี่ยไม่ได้บอกตรงๆก็ไม่ได้15กฐินไม่เป็นอันการด้วยผ้าที่ยืมเขามา <laughs> ผ้ายืมเขามากับการไม่ขึ้น16กฐินไม่เป็นอันการด้วยผ้าที่ เก็บไว้ค้างคืน ค้างคืนยังไง สมมติเราก็ถวายกฐินวันนี้ต้องทำให้เสร็จวันนี้ ไม่ใช่ว่าถวายกฐินแล้ว เก็บไว้พรุ่งนี้ค่อยมาทำกฐินนั่นแหละเก็บไว้ค้างคืนนะไม่เป็นกฐินใช้ไม่ได้17นะกฐินไม่เป็นอันกรานด้วยผ้าที่เป็นนิสกี18กฐินไม่เป็นอันกรานด้วยผ้าที่ไม่ทำพินทุ ผ้าไม่ทำพินทุนี่ก็เป็นกฐินไม่ได้นะ ก็มีนะพระบางที กรานกฐินไม่เป็นเคยได้ยินอยู่บางที่ ได้ผ้ามากรางกฐินก่อน เราค่อยไปพินทุที่ฐานที่หลังเนี่ยเคยเห็นนะ ออกทางโซเชียลด้วย19กฐินไม่เป็นอังการด้วย เว้นจากผ้าสังกติ20กฐินไม่เป็นอาการ ด้วยเว้นจากอุตราสงฆ์21กฐินไม่เป็นอาการ เพราะเว้นจากอันตราสก คือข้อ19 20 21เนี่ย ข้อ19สังกติ ก็คือ ถ้าเราเห็นพระคือตัวพาดบ่าแหละใช้ห่ม ข้อ20อุตราสงฆ์คือจีวรที่ท่านห่ม อุตราสงฆ์ ข้อ21อันตราสกคือผ้านุ่ง นั้นผ้าที่ทำกฐินนี่ท่องท่านอธิษฐานเป็นผ้าพื้นใดพื้นหนึ่งในสามผืนนั้นเข้าใจไหม กางกฐินด้วยสังกติก็ได้ ด้วยอุตราสงฆ์ก็ได้ด้วยอันตราสกก็ได้ ถ้าพูดง่ายๆกับการด้วยสังกติก็ได้ด้วยจีวรก็ได้ด้วยสบงก็ได้ ผืนใดผืนหนึ่งไม่ใช่ทั้งสามผืนนะ แต่บางทีภิกษุไม่เข้าใจไปกางกฐินพอได้พระกฐินมาแล้ว อธิษฐานเป็นบริขารโจร <laughs> บริขารแล้วจรังอธิษฐานมีเราไปกางกฐินก็ใช้ไม่ได้ เรือผ้าที่เขาถ่ายมาไปทำผ้าเช็ดมือผ้าเช็ดบ่าแล้วไปกางกฐินไม่ได้ ไปทำผ้าปูนอนปูนั่งไม่ได้ทั้งนั้นน่ะผ้าดาดอะไรดาดเพดานก็ไม่ได้ คือต้องทำเป็นผ้าสังกติ อุตราสงฆ์อุตราสกพื้นในพื้นหนึ่งจึงการได้ ถ้าเว้นจากผ้าสามผืนนี่กฐินไม่เป็นอันกราน 22กฐินไม่เป็นอันกราน เพราะเว้นจากจีวรมีขันห้า มีขันห้าขันหรือเกินกว่าห้าขัน แล้วตัดเย็บ ทำให้มีมณฑลเสร็จในวันนั้นเข้าใจไหมกฐินไม่เป็นอันกราน เพราะเว้นจากจีวร มีขันห้าขัน หรือเกินกว่านั้น แต่ต้องทำให้เสร็จในวันนั้นไม่ถึงว่าพระที่ทำกฐินเนี่ย ต้องมาตัดเป็นชิ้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 น ให้ได้อย่างน้อยห้าขัน ไม่งั้นเป็นกฐินไม่ได้ แต่ทุกวันนี้เราถวายผ้าสำเร็จ มันเขาทำมาแล้วครบห้าขัน แต่ก็มีนะไอ้บางที จีวรสีส้มๆเหลืองๆอ่ะ สบงอ่ะเขาไม่ทำเป็นขันมา เวลาพระรับกฐินมาแล้ว การกฐินด้วยสบงผืนนั้นมันไม่มีขันเลยนั่นกฐินเสียเลยนั่นน่ะถ้าพระไม่รอบคอบ นั่นเพื่อป้องกันเราต้องใครเป็นเจ้าภาพกฐินจะไปทอดวัดไหนไง <laughs> เพื่อป้องกันพระลืมเราก็ต้อง ซื้อที่ถูกต้องตามวินัยอ่ะ สังฆติอุตรสงฆ์อุตรสกต้องมีขันอย่างน้อยห้าขันขึ้นไป23กฐินไม่เป็นอันกราน เพราะเว้นจากบุคคลกราน กฐินไม่เป็นอันกรานเพราะเว้นจากบุคคลกรานเข้าใจไหม บุคคล เท่านั้นจึงกรานกฐินได้ คณะกรานกฐินไม่ได้สงฆ์กรานกฐินไม่ได้ คือภิกษุรูปหนึ่งกรานกฐินจึงใช้ได้ไม่ใช่ว่าสงฆ์เป็นผู้กรานกฐิน หรือพระสามรูปกรานกฐินด้วยกันพระสองรูปกรานกฐินด้วยกันไม่ได้นะต้องบุคองค์ใดองค์หนึ่งกรานกฐินในท่ามกลางสงฆ์ ต้องครบองค์สงฆ์ห้ารูป จึงจะใช้ได้ เนี่ยกฐิน ไม่เป็นอันกรานเพราะเว้นจากบุคคล กราน ให้บุคคลกรานไม่ใช่สงฆ์เป็นผู้กราน24กฐินไม่เป็นอันกรานโดยชอบถ้าภิกษุอยู่นอกสีมาอนุโมทนากฐิน กฐินไม่เป็นอันกรานโดยชอบถ้าภิกษุอยู่นอกสีมาอนุโมทนากฐิน อย่างเช่นเราทำสีมาเสร็จเนี่ยมีลูกนิมิตเห็นไหม ถ้าพระอาจารย์กรานกฐินนะพระทุกรูปต้องอยู่ในสีมานี่นะ จะไปอยู่นอกสีมาไปนั่งอยู่ตรงไม้เอาผมอนุโมทนาด้วยไม่ได้นะ อย่างนั้นต้องไปอุ้มมาเลย <laughs> กฐินเสีย ต้องมาอนุโมทนาในนี่จึงจะใช้ได้ อันนี้เป็นเกี่ยวกับวินัยเราค่อนข้างละเอียดนิดนึง <coughs> จะทวนให้นะเราก็ฟังดูเพื่อจะทำได้ถูกต้อง กฐินนะไม่เป็นอันกรานนะ มีอยู่24อย่าง 1กฐินไม่เป็นอันกรานด้วยการเพียงมีรอยขีด 2กฐินไม่เป็นอันกรานด้วยการเพียงซักผ้า 3กฐินไม่เป็นอันกรานด้วยการเพียงกะผ้า 4กฐินไม่เป็นอันกรานด้วยการเพียงตัดผ้า 5กฐินไม่เป็นอันกราน ด้วยการเพียงเนาผ้า 6กฐินไม่เป็นอันกราน ด้วยการเพียงเย็บผ้า 7กฐินไม่เป็นอันกรานด้วยการเพียงทำลูกดุม 8กฐินไม่เป็นอันกรานด้วยการเพียงทำรังดุม 9กฐินไม่เป็นอันกราน ด้วย อาการเพียง ติดผ้าอนุวาต ข้อที่9ไม่เป็นอันกรานด้วยการเพียงติดผ้าอนุวาต 10กฐินไม่เป็นอันกรานด้วยการเพียง ติดผ้าอนุวาตด้านหน้า 11กฐินไม่เป็นอันกรานด้วยการเพียงดามผ้า 12กฐินไม่เป็นอันกรานด้วยการเพียง ย้อมผ้าเป็นสีหม่น ต้องย้อมให้ดี สีต้อง เป็นสีแก่นกันนุนชัดเจนนะเหมือนที่ผ้าท่านคลองอยู่พอมนๆนี่ไม่ได้13กฐินไม่เป็นอันกรานด้วยผ้าที่ทำในมิตรได้มา14กฐินไม่เป็น อันกรานด้วยผ้าที่พูดเรียบเคียงมา สองข้อนี่แหละมันเยอะปัจจุบันเนี่ยทำในมิตรได้มาพูดเรียบเคียงได้มาเฟซทางบุ๊กทางไลน์พิมพ์ซองมันเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มนี้หมดเลย15กฐินไม่เป็นอันกราน ด้วยผ้าที่ยืมเขามา16กฐินไม่เป็นอันกรานด้วยผ้าที่เก็บไว้ค้างคืน17กฐินไม่เป็นอันกรานด้วยผ้าที่เป็นนิสกี18กฐินไม่เป็นอันกราน ด้วยผ้าที่ไม่ทำพินทุ19กฐินไม่เป็นอันกราน เพราะเว้นจากผ้าสังกติ20กฐินไม่เป็นอันกรานเว้นจากอุตราสงฆ์21กฐินไม่เป็นอันกราน เว้นจากอันตราสก22กฐินไม่เป็นอันกรานเพราะเว้นจากจีวร มีขัน5ขันหรือเกิน5ขัน ซึ่งตัดดีนะ และทำให้มีมณฑลเสร็จในวันนั้นด้วย23กฐินไม่เป็นอันกรานเพราะเว้นจากบุคคลกราน24กฐินไม่เป็นอันกรานโดยชอบไม่เป็นอันกรานโดยชอบถ้าภิกษุอยู่นอกสีมาอนุโมทนากฐินเห็นไหม เนี่ยเสียหมดเลย24อย่างเนี่ย แล้วก็พิจารณาดูถ้าเราทำกฐิน จะได้อานิสงส์กฐินถูกต้อง ทีนี้มาดูกฐินที่ เป็นอันกราน กฐินเป็นอันกรานพระเจ้าก็ได้บัญญัติไว้อยู่นะแบบถูกต้องตามธรรมวินัยแบบไหนถึงว่าการ ถ้าบัญญัติไว้อยู่17ข้อนั่นนะ คือหนึ่งกฐินเป็นอันกรานด้วยผ้าใหม่ ผ้าใหม่ก็การได้แต่ต้องทำถูกต้องตัดเย็บเรียบร้อยแล้วนะ ตัดเย็บถูกต้องด้วยผ้าใหม่ สองกฐินเป็นอันกรานด้วยผ้าเทียมใหม่หมายถึงซักแล้วครั้งสองครั้งก็เป็นผ้ากฐินได้ถ้าทำถูกต้อง สามกฐินเป็นอันกรานด้วยผ้าเก่า สี่กฐินเป็นอันกรานด้วยผ้าบังสกุล หมายถึงว่าพวกนี้1 ถึง 4พวกเนี้ยหรือข้อต่อไปเนี่ยที่เขามาเป็นอันการหมายถึงว่า ต้องมาตัดให้ได้5ขันเย็บย้อมถูกต้องแล้วค่อยการนะ ข้อ5กฐินเป็นอันการด้วยผ้าที่ตกตามร้าน ข้อ6กฐินเป็นอันการด้วยผ้าที่ ไม่ได้ทำนิมิตได้มาเห็นไหม ข้อ7กฐินเป็นอันกรานด้วยผ้าที่ไม่ได้พูดเลียบเคียงได้มาเนี่ย ข้อ8กฐินเป็นอันกรานด้วยผ้าที่ ไม่ได้ยืมเขามา ข้อ9กฐินเป็นอันกรานด้วยผ้าที่ไม่ได้เก็บไว้ค้างคืน ต้องเสร็จในวันนั้น ข้อ10กฐินเป็นอันกรานด้วยผ้าที่ไม่เป็นนิสกี11กฐินเป็นอันกรานด้วยผ้าที่ทำพินทุแล้วต้องทำพินทุนะ อิมังพินทุกปังกโรมิให้ถูกต้องกัน อันนี้เป็นเรื่องของสงฆ์หรอก12กฐินเป็นอันกรานด้วยผ้าสังฆติ13กฐินเป็นอันการด้วยผ้าอุตราสงฆ์14กฐินเป็นอันการด้วยผ้าอันตราสก ถ้าการเว้นจากผ้าสังฆติอุตราสงฆ์อันตราสกไปการด้วยผ้าอย่างอื่นนี่ ใช้ไม่ได้ ต้องการใน3ผืนนี้ผืนใดผืนหนึ่ง15กฐินเป็นอันกรานด้วยจีวรมีขัน5หรือเกิน5ขัน ที่ตัดดีและทำให้เสร็จเป็นปริมณฑลในวันนั้นด้วย16กฐินเป็นอันกรานเพราะมีบุคคลกราน17กฐินเป็นอันกรานโดยชอบถ้าภิกษุ อยู่ในสีมานะอนุโมทนา กฐินจะเป็นอันการโดยชอบถ้าภิกษุอยู่ในสีมาอนุโมทนา เพราะฉะนั้น ตัวสุดท้ายเนี่ยปีนี้ ถวายกฐินเสร็จ พระอาจารย์ก็จะการในสีมาเลยไม่กลับไป กุฏิละ การที่นี่เลย ให้สำเร็จเรียบร้อยไปเลย เนี่ยลักษณะของ กฐินที่เป็นอันกรานและไม่เป็นอันกราน ถ้าเรา ทายกทำถูกต้องสงฆ์ทำถูกต้องมันก็เป็นกฐินนะก็ได้อานิสงส์ดี อานิสงส์แรงด้วย ถ้าทำไม่ถูกต้องก็ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ส่วนมากมันจะเสียอยู่ที่ทางสงฆ์ถ้าไม่ถูกต้องเพราะโยมเขามาถวายแล้วใช่ไหมส่วนมากผิดน้อยจะผิดที่สงฆ์มากกว่า ตัวที่เป็นเยอะปัจจุบันก็นี่แหละตัว ทำนิมิตได้มาก็พูดเลียบเคียงนี่แหละ โดยการ ไปโพสต์เฟซบุ๊กบอกโยมมาทอดกฐินเนี่ย ส่งไลน์ให้ก็ดีโทรบอกก็ดีพิมพ์ซองนี่ตัวดีเลยเนี่ย ไม่เป็นกฐินนะเป็นแค่ทานธรรมดา เป็นแค่ทานธรรมดา บางทีท่านอาจจะไม่รู้บางองค์ถ้ารู้ท่านก็ไม่โพสต์หรอกแต่ถ้าโยมโพสต์ไม่เป็นไรนะ ถ้าเราต้องการกฐินถูกต้องก็ดูเอา ทำไมท่านพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติไม่ให้พูดเลียบเคียงไม่ทำนิมิตไม่ขอเพราะว่าอยากให้กฐินน่ะมันได้อานิสงส์มาก เพราะว่าบุญที่ได้อานิสงส์มากอาจารย์ก็เคยเทศน์แล้ว หนึ่งโสมนัสสะ สากตังมีความยินดีในบุญ สองญาณสัมปยุตตังมีปัญญา เชื่อปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เชื่อเรื่องกรรมเรื่องผลเรื่องกรรมสัตว์อะไรไปตามกรรมเนี่ย มีสมาธิฐินั่นแหละ ตัวที่สามเนี่ยนะกฐินมัน ข้อที่สามบุญนั้นต้องเป็นอสังขาริก อสังขาริกคือไม่มีคนขอ ใช่ไหม ถ้าเรามีโสมนัสสะสกตังยินดีข้อที่หนึ่งมีญาณสัมปยุตข้อที่สองข้อที่สามเนี่ยต้องไม่มีคนขอ ถ้าพระขอทางเฟซทางไลน์แจกซองเนี่ยเสียเลย อสังขาริกคือบุญเนี่ยบุญกฐินเนี่ยไม่มีคนขอ เมื่อไม่มีคนขอ โยม มาจองกฐินเรียกว่าเกิดอุตสาหะ มีอุตสาหะในใจตัวเองอ่ะ มา ขอจองกฐิน โดยอุตสาหะคิดเองคิดทำบุญเอง เนี่ยมันเป็นกุศลที่แรง เมื่อคิดทำบุญเองก็แล้วอสังขาริก เมื่อตายด้วยบุญนี้จะเกิดด้วยติเหตุกะปฏิสนธิเกิดด้วยเหตุสาม คือลงเกิดด้วยอโลภาเหตุอโทสะเหตุอโมหะเหตุ เมื่อเกิดด้วยติเหตุกะปฏิสนธิบุคคลนั้นปรารถนาจะทำฌานก็สำเร็จง่าย แม้ปรารถนาผลนิพพานก็ไม่ยากมีสติปัญญาดี ถึงพร้อมด้วย มนุษย์สมบัติสารสมบัติไปเกิดเพราะว่าบุญมันถูกต้อง บุญมันถูกต้อง นั่นทั้งจะไม่ขอไง ถ้าเราไปขอปุ๊บ ถึงพระขอนะโยมวัดนี้มีกฐินช่วยทอดหน่อย โยมเห็นก็ศรัทธาแล้วใช่ไหมก็มาทอด นั้นการที่โยมมาทอดนั่นน่ะมันไม่ได้เกิดจากเจตนา ของโยม ไม่ได้เกิดจากอุตสาหะของโยมแต่เกิดจากการชักจูงจากพระ แล้วค่อยๆตามบุญนั้นน่ะอานิสงส์น้อย นะมันจึงไม่เป็นกฐินมันจึงอานิสงส์น้อยเพราะนั้น ถ้าพระที่ตรัสรู้วินัยท่านก็จะไม่ขอเพราะอะไร เพราะถ้าขอไปก็มันเป็นการทำลายบุญโยมแทนที่โยมจะได้บุญ เต็ม 100% ไม่รู้จะได้กี่เปอร์เซ็นต์ แทนที่เป็นกฐินก็กลายเป็นทานธรรมดา อาจารย์จึงไม่กล้าขอใครเพราะว่า อะไรกลัว มันจะเป็นกรรมตัวเองจะเป็นกรรมเพราะอะไรไปทำลายบุญเขาอ่ะเขาจะได้เต็ม 100% ไปทำให้เขาได้น้อยลงอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นการทำลายบัญญัติของพระพุทธเจ้าด้วยท่านบอกว่าอย่าไปขออย่าไปทำนิมิตอย่าพูดเรื่องเคียงเรายังฝืนทำอยู่เลยเป็นสาวก แล้วถ้าพระรุ่นหลังทำตามก็จะไปกันใหญ่อีกกฐินเลยไม่เป็นกฐินเลยก็กลายเป็น เรี่ยไรกันไปหมดเลย ก็เลย ไม่ได้เราจะเห็นว่าวัดเราเนี่ยอาจารย์อยู่มาเนี่ย จะไม่เคยเห็นโพสต์เรื่องกฐินเลยนะ <laughs> ไม่มีเลยเขาไม่รู้เลยว่ามีกฐิน แม้แต่ติดธงก็ยังจางไม่ให้ติดไปปากซอยเลยให้รู้เฉพาะคนในวัด ไม่อยากวุ่นวายเยอะ <laughs> เอาน้อยๆก็พอ อันเจ้าภาพที่มาจองในปีนี้ก็คืออุตสาหะด้วยตนเอง ให้เราภูมิใจโอ้เรา พระได้ขอเราทำเอง อาจารย์ก็บอกว่าเมื่อทำเอง ก็ไม่ต้องนึกถึงปัจจัย เพราะว่าเราแล้วก็เพียงพอแล้วเอาแค่ผ้าเท่านั้นอาจารย์ก็บอกแล้วเอาแค่ผ้า แต่ถ้าเราจะมีปัจจัยมาร่วมอุดหนุนในวัดเรามีมาเนี่ยก็เป็นเรื่อง กำไรบุญของโยมที่นำมาแต่ไม่ต้องนึกถึงยอดเหมือนที่อื่นนะที่นี่ปีนี้จึงเงียบเห็นไหม ก็มีนะหลายคนมาวัดเราแต่ละปีเอ้ยกฐินวัดนี้น้อยน้อยสงสัยท่านไม่มีบารมี <laughs> มันไม่น้อยได้ไงคนข้างวัดยังไม่รู้เลยเราทำกฐินเนาะ บางทีครอบครัวไหนมาจองก็รู้ว่าครอบครัวนั้นแหละ เพราะอาจารย์ต้องการให้เป็นไปตามธรรมตามวินัย คือเรารักษาธรรมรักษาวินัยไว้ช่วยกันนะมันจะได้อยู่ได้ยาวๆ ไอ้เรื่องเงินทองมันเป็นเรื่อง เราเรื่องไป มันไม่จำเป็นเท่ากันรักษาพระวินัย ก็เลยมาพูดเรื่องกฐินให้พวกเราฟัง เพื่อจะทำถูกต้อง ไม่รู้ว่าบางคนไปว่ากฐินมาปีละ9 วัด9 วัด มา10 ปีแล้ว90 วัดไม่รู้ว่าเป็นกฐินสักวัดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ไม่แน่นะถ้าดูไม่เป็นเนาะ นั่นแหละ ที่สำคัญน่ะ กฐินที่ไม่เป็นอันการน่ะ24 อย่างอ่ะ เราระวังกับกฐินที่เป็นอันการ17 อย่างอ่ะเราก็ฟังไปแล้วก็ดูเอาแต่ส่วนมากมันเราเช็คง่ายๆอ่ะถ้าท่านไม่โพสต์เฟซบุ๊ก บอกว่า เรียนเชิญเจริญพรมาจองกฐินกองแล้วเท่านั้นกองแล้วนี้ถ้าท่านไม่ได้โพสต์ทางเฟซบุ๊กทางอะไรไม่ได้พิมพ์ซองนั่นแหละกฐินวันนั้นใช้ได้บริสุทธิ์ หรือไม่ได้ขึ้นป้าย แต่ถ้าท่านโพสต์ต้องดูด้วยนะ ถ้าโยมโพสต์ไม่เป็นไรแต่ถ้าเฟซบุ๊กพระโพสต์ใช้ไม่ได้ มันเสีย เพราะอะไรเพราะ มันเป็นสสังขาริกสสังขาริกมีคนขอให้ทำ เมื่อมีคนขอให้ทำเราจึงไปทำไงกุศลมันเลยอ่อน นั้นในคำถวายกฐินท่านจะมีคำหนึ่งว่าผ้ากฐินทานเนี่ย ดุดเลื่อนลอยมาในนภาอากาศใช่ไหมมาตกลงท่ามกลางสงฆ์เนี่ยไม่มีที่มาเลยนะ <laughs> ตกลงท่ามกลางสงฆ์ไม่ได้จำเพาะเจาะจงภิกษุรูปหนึ่งเลย นั่นสงฆ์ต้องตกลงให้รูปใดก็ว่ากันไป นั่นกฐินถ้าให้เป็นกฐินจริงๆมันอย่างอาจารย์ว่านั่นแหละต้องทำให้บริสุทธิ์ โดยเฉพาะข้อ อสังขาริกไม่มีคนขอเนี่ยตัวนี้เป็นตัวยืนลงไว้เลยมันจะเป็นกฐินหรือเป็นกฐินปัจจุบันเนี่ยตัวนี้จะผิดกันมาก อันนี้ที่พูดให้ฟังก็เพราะว่า เอาธรรมวินัยมา พูดให้โยมฟังถ้าไม่พูดก็ไม่รู้เรื่องกันอะไรเป็นอะไร ก็ไม่อยากให้กระทบกระทั่งใครแต่ว่าธรรมวินัยเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องว่ากันไปอย่างนั้น พระพุทธเจ้าที่รู้วินัยหลายๆวัดหลายๆองค์ท่านก็ไม่เห็นท่านโพสต์นะไม่เห็นท่านบอกไม่เห็นท่านพิมพ์นะ ท่านก็มีแต่ญาติโยมทำกันเอง บางทีพระใหม่ก็จะมีบ้างท่านยังไม่รู้ก็เราก็ไม่ว่ากันนี่เป็นเรื่องธรรมดาของศาสนา เอานี่ได้นำเรื่องกฐิน ที่ไม่เป็นอันกรานการแล้วก็ใช้ไม่ได้24อย่าง มาแสดงให้ฟังแล้วก็กฐินที่เป็นอันกรานโดยสมบูรณ์11อย่าง เราก็ใช้ปัญญาในพิจารณา เวลาทำกฐินเอาสมควรเวลา